วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ในนาแล้ว
คือ ใช่นี่นะข้างหลังเราเดนเดนคือวันนี้เราจะมาถอนกล้านะถอนแล้วก็เอาไป
ลำนา
ลำ ใช่แล้วก็แหวกไปเลยนะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่แบกก้าไปเลย
คืออะไรถอนแล้วก็แหวกแล้วก็ไปลำเลยนะเนาะที่แล้วนี่นะคนอื่นเขาทำอะง่ายมาก
ดู
ส่วนเราทำนี่เมื่อกี้นี่ทำนี่ทุลักทุเล
คือนับทีละต้นเนาะ
ใช่คนอื่นเขาทำนี่
คือเนี่ยคือรวดเร็วมาก
รู้สิ รวดเร็วแล้วก็แบบง่ายๆเนาะพอมาทำจริงนี่
มันยากนะกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนี่ก็คือยากมาก
โอ้ ใช่ ยากนิดนึงเนาะ อันนี้นี่จะอะไรอะจะลำนาแบบมีน้ำเนาะเมื่อวันก่อนเราไปลำนี่แบบว่าหว่
วานกาแบบไม่มีน้ำ
านข้าวเลยนะไม่มีน้ำอันนี้มีน้ำนะคะ คือจะถอนกล้าแล้วก็เอามาอะไรลำเลยนะอันเนี้ย
สไตล์การแต่งตัว ของสาวเชียงตุงไปนา
สองวันละ
2021 นะคะ
เฮ้ยอันนี้ของเราสองคนเองนะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาแต่งไงเนาะแล้วก็แต่งของเรานี่งั้นเราไปล่ำถอนกล้ากันเลย Let's go เริ่มกันว่าจะได้ไหม นะ วาง
อันถ่ายลงทำโคง นกกำก็แล้วนี่มีนี่สองกำนี่
จะว่า
การเนี่ยว่ะ เขียนเจ็บหมดเลยนะการเนี่ย
ได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยลุงอ่ะใส่อ่ะจำกับกามือเนี่ยใส่จับอยู่อ่ะ
อ้าวลอยแล้วโว้จะมามัด
นี่
กันได้แล้ว โอ้ตก ได้แล้วหนึ่ง
นี่เหรอ นี่เหรอไหนคิดก็คิดนะ
ให้มึงไว้เมื่อไหร่กับพวกแก
อะไรเนี่ย
เอาเนี่ย
มีความมุ่งสถานนะ
อันนี้
ตัดปากกากัน
ก่อนนะก่อนที่มันก็
การเป็นคนใจสู้ขึ้นเลย
โอ้
คิดว่าเป็นโค้ชใช่ไหม
ยหัวแก้ว ฟัดนาข้าทำไมเนี่ย
ใหญ่ไหมเปล่า นะ
ไม่ใหญ่พอดี ได้ มาซ้อมไหม
โอกาสซิบกูแล้ว
โอ้เอาเขียววะอันนี้ก่อนอะไรอะ
นี่นะเกี่ยว
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็จะเอาก้านะมาใส่ในอันเนี้ย ในกล้วยก้า <laughs> แล้วก็ แหวกไปแล้วก็เอาไปดำกันนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังใส่อยู่นะคะ อันนี้ทางก่อนเลยจ้ะ ไหวไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อารอกำกาสาวสาว
สี่ ห้าไปอ่ะ ไป
ยกเลยตอนไหนนัด
โอ้ตั้งนี้หนักโอ้ยหนักนิดนึงได้อยู่มาอีกแล้วตามมา โอ้
โอเค
กา
ย
ไป
ก้อยกาก้อยกาดมเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้แก้วไหวไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
ไหวสิไป นี่นะ แล้วก็มาถึงแล้วนะ ถึงแล้วเราจะต้องอะไรอ่ะเอาก้านี่โยนลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ สอง โยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะแล้วก็เราจะลำกันนะ
จำยัง
มันทำอยู่ไหนวะ เขาต้องอยู่บนไหนวะ ข้ามมา แบกมาทางนี้หน่อยแบกมาแบกมา แบกไปตึงกล้วยกามาเขาที่บึดตรงนี้แบกมา เอานั่นวางเลยเอาวางไว้นั่น
หันอยู่น่ะ
โยนแถว
หันมึงอยู่น่ะ มันผมแน่ใจว่ากองมันนี่กับทิ้งแล้วนะ
โอ้โห อ้าวเรียบร้อยลำกันเลย มา เอากาตัวนี้มาอัน เฮ้ย
เว้าไปโลดเว้าไปโลด
จัดการหัวแก้ว
โอ้เขาเอาต้นใหญ่มาหน่อยวะ เอาประมาณกี่ต้นนะ
2-3 ต้นก็ได้
สามต้น สามต้นแล้วก็ เน็บลงไปห้าต้น
5
ห้าต้น
แล้วแต่มันนะ แล้วแต่มือจะเงียบไม่แล้วแต่มือจะจับได้
ความใหญ่
เนี่ยนะ
โอ้
อุ้ยนานักกังเหรอโยจี กำตาเตะ
เอาคนนี้ที่คนออกมาซ้ำกับเน็บในบ่วงออกมาจนเสียงกัน
มิ้มตาตื่นมา
เจียวอ่ะ
ฮะ
เออเน็บออกมาน่ะเออนั่นน่ะ
คือไกลมากเกินไปแล้วก็จะให้มันใกล้ๆกันนิดนึง
ก็มึงไม่ไหวแฮงเลยว่ามันเดียวกันนะเราจะไปดำ
ดำเข้ากันดำเข้าดำหาดำเข้ากัน
ดำข้าว ดำข้าวดำนา ปกติก็ใส่กันนาน
อันนี้มึงเจ๊กวะอันนี้มึงเจ๊กวะเนี่ย
เออ
ก็มึงก็มีเจ๊กวะเฮ้ย ไว้
โอนจองกันวันนี้
ใจเขาอะในวิดีโอนะ
อ๋อ มันต้องแต่งตัวมันนะ
ผมเปิดตัวมินิมากับปืนนั่นสิ
มันถึงต้นเหมือนที่เราทำกัน
เออเปิดกันเนาะ
กินได้ค่ะ
ก็มึงซื้อเปล่าไว้ สั่งมา
มันยัง
งงนะ
วางกันเลยวะ
วางวาง มันจะแบบเกี่ยว วันนี้เขาทิ้ง ใช่กัน อยู่ที่ทางกล้องใช่ไหมผมแบบนั้นที่สุดกันหมดของท่านเนี่ยต้องที่แถวนี่เดี๋ยวก่อนเริ่มจินตนาการนะแต่ก็นะ
เอาหน้าเขากันเลย
เป็นอะไรกันเนี่ย
นี่เนาะเราก็ดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลยเนาะ
เออมันเป็นกำหมดได้เออ
โอ้ไล่แล้ว
เอา แค่ไงก็ไม่แค่ตอนนั้นกับจ๊อก
อ๋อยิ้มแค่ตลอด
เอามาได้
เอา ใจเตอะเอาใหม่เอาใหม่โอ้ตลกตลกอะไร มันจะไง นี่มันนี่อี เทียบน้ำกันนี่เอามานี่ตัวจะ นี่หนึ่งอันนี้
นี่นะคุณป้าก็สอน
สองอันนี่ก็เหอะอันนี้ พอใครมือพอเขาเตี้ยใครก็เพียบนี่อี อี อันเพียบนี่อย่าพี่เพียบตั้งนี้ให้อีเพียบดิ
อันนี้ดู
อีกับมัดนั่นน่ะเพียบทางใหม่ๆนี่เอาแต่ อันนั้นดุกก็น่าทำกันน่าละ อันนี้สวยอ่ะ
ว่าจับ มันกับปันก้าวอะ
สักรูปหนึ่ง
ทุกคน เรามี อึ่งอ่างจะมาโชว์ นี่นะจะจับให้ดูนะ
อุ้ยอุ้ยปลาไหลปลาไหล อยู่ตรงนี้ตรงนี้
อย่า
ตรงนี้ฮะ
เอาตกใจ
มันไหลไหลไหล
ไหน
หายไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ตกใจปลาไหลนะหายไปแล้ว มันไม่ต้องเอาแล้วไป อะไร กลัวใช่ไหมเนี่ย
ดูกลัวมากเลย
ไปไปไปงั้นไม่ต้องจับแล้วไป